มึงมานี่นี่ มึงมานี่
มีมาแค่หมวก
มึงมีเรื่องอะไร
ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรเนื่องจากคุณหนูน่ะทำร้ายยายกาหลงมาผมเป็นคนเข้าห้ามแต่ไม่มีใครเชื่อฟังแถมยายกาหลง
มึงห้ามแต่ว่ามึงเนี่ยไล่ตีน้องสาวกูมามึงอวดดียังไง
ไม่ได้อวดดีครับ
มึงคิดว่ามึงอยู่กับพ่อกูมานานกูจะไม่กล้าทำอะไรมึงไง
ไม่ใช่อย่าง
ใช่
ฮะ
นั้นคุณสมศักดิ์
เดี๋ยวมึงฟังนะมึงฟังนะมึงฟังน้องกูพูดนะมึงรอเลย
ครับ
ไม่อยากสั่งช่วยด้วย
เป็นยังไงบ้าง
เลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ตัวเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงนี้ตรง
หนูเจ็บตรงไหนอ่ะ
นี้ตรงนี้
หนูเจ็บมากไหม
เจ็บมากๆเลย
โอ้เดี๋ยวเป่าให้
นี่ในเรื่องเขาเล่าให้เป็นพี่น้องมึงเล่นเป็นเหมือนผัวเมียหรือบ้าปะเนี่ย
หายแล้ว
พี่น้องมันรักกันอะไรขนาดนั้นน่ะ
กูรักน้องกูเว้ย
อ๋อ
ทำไม่ก็ แล้วแต่น้องแล้วบ้าแล้วบอกว่าไม่ทำแม่ดูทำไมแม่ดูเนี่ยตรงนี้เลยอ่ะ
เกิดเรื่องอะไร โอ้โหไอ้เสือก
ครับ
มึงกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
ผมไม่ได้ตีคุณหนูแม้แต่แปะเดียว
เดี๋ยวมึงรอมึงรอ
ไม่แล้วก็มาจุ๊บแปะจุ๊บจับไม่ได้แม่
โอ้โหไอ้เสือก
ครับ
มึงทำถึงขนาดนี้เชียวหรือวะ
โอ้ยไปเลย
เดี๋ยวแต่มึงเดี๋ยวแต่มึง
ไม่ดูมันดูเลยทำอะไรนี่นอนไม่ได้
โอ้โห โอ้ โห ไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
บอกว่าลุงเสือกตีน้องมา
ไอ้เสือก
ครับ
มึงกล้าตีน้องสาวสุดที่รักกูเหรอ
ผมตีพวกนี้ผมไม่ได้ตี
ใช่
วันนี้ถ้ามึงอวดดีกูมีดีให้มึงลองไป
คุณหนู
จัดการไปเลย
เฮ้ยใจเย็นสมศักดิ์
เฮ้ยลูกพ่อ
พ่อ ไม่ต้องห่วงเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไป
น่ะ
คุณหนู อย่าใช้กำลังกันเลยดีกว่าครับคุณหนูกำลังเมาแล้วด้วย
ทำไม กูเมาแล้วไปเมาบนหัวพ่อมึงหรือไง
โอ้ย
วันนี้เนี่ยใครทำน้องสาวกูนะกูจะฆ่ามันทุกคน
ผมจะป้องกันตัวผมไม่อยากทำร้ายคุณหนู
พี่เสือกไม่เอาพี่
อ้าว
ใจเย็น
เสือกตั้นช่วยด้วย
ออกไปเร็ว
ไปเร็วป้า
ไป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 
เลี้ยงลูกแบบตามใจ ก็จะเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ครับพี่น้อง
ใจเย็นพ่อ
พี่เสือกใจเย็นๆอย่าตั้นช่วย
นั่ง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  อารมณ์ดีวันนี้
พ่อเร็วมีเรื่องแล้ว
ยังไงครับ
อะไรลูกอะไรลูก
เฮ้ย
มีอะไรกันลูกมีอะไร อะไรลูกไอ้ลูก
ไปเร็วพ่อไปทางโน้นก่อนเลยว่าไปทางโน้นน่ะทางโน้นเร็วๆเขากำลังไอ้นี่กันแล้วเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าพี่อุตส่าห์ก็พี่อุตส่าห์โอ๊ย
อะไร อะไรลูก
พ่อ พ่อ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 
เดี๋ยวลูก ทางไหนลูก ทางไหนลูก ทางไหนลูก
เขาเป็นอะไรน่ะ
ไม่เป็นลูกไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นลูกไม่อะไรลูกทางไหนลูกทางไหนลูกมีอะไรลูกไอ้ดู
ถ้าพ่อไม่เป็นไปเร็วไปเร็วไปเร็วพ่อไป พี่สมศักดิ์แย่แล้ว
ไปนะครับ
พี่เสือก
พ่อ เอาสิวะ
พี่เสือกพอได้แล้วพี่
วันนี้ที่กูจะตายฝีมือมึงก็เข้ามาเลยเสือก
ไม่ ผมไม่ทำอะไรคุณหนูหรอกเพียงแต่ว่าป้องกันตัวผมไว้เท่านั้นแหละ
กูไม่กลัวหรอก
ไอ้เสือกครับไม่ยอมเจ้านาย
พี่เสือก พอได้แล้วพี่ เสือกอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกันวะ เฮ้ย ทำลูกกูแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
หายสัตว์เป็นใครมาต่อยหน้ากูฮะ ฮะ
เอาช่วยเอา โอ้โหก้มไม่ได้อีก
โอ้ โห
ว้าว
ดมให้เป็กอีแมวเข้าไปซะแล้ว เฮ้ยยังไม่ฟื้นยังไม่ฟื้นกำนันไม่ฟื้นเอาไหมว้า
เออ โอ้โห
โอ้ย ลิ้นจุกปากเลยไปแล้ว
รอซะเจอไปเลย
ปากเบิ้ลเลย กระแทกของนะเดี๋ยวเรื่องอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห
พ่อ พ่อ
จ๋าลูกจ๋าลูกจ๋าจ๋าอย่าลูกจ๋าหัวก็
มานี่ พ่อ มานี่พ่อ มึงเอาไม้ไปสิวะ
มีอะไรลูกมีอะไรใจเย็นลูกใจเย็น
มึงเอาตัวอื่นมา
เอาตัวอื่นมา
ไอ้มด
ลูกกูไม่ชอบตัวนี้ เอาไปเก็บ
เรื่องมาก
ไอ้คนพูดไม่ถือไม้คนถือไม้แม่งไม่พูด
มีอะไรลูกไอ้หนู
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อในบ้านหลังเนี้ย
ยังไงลูกยัง ไงลูก
ลุงไอ้เสือกมันไล่ตีน้องสาวสมศรีมาเท่านั้นยังไม่พอมันจะฆ่าฉันด้วยพ่อว่าจัดการมัน
เฮ้ยจะไป
อ้าวกำนันขึ้นมา
กำนันครับ กำนันครับ
ยังไงยังไง
ผมขอโทษกำนันแล้วครับ
ยังไง ยังไงยังไง
ก่อนที่เรื่องมันจะปลายบานมากกว่านี้
ฮะ บานไป ยังไง
กำนันกรุณาฟังผมด้วยผมไม่ได้คิดจะทำร้ายคุณหนูนี่เป็นเรื่องความจริง
จริงเหรอ
พ่อมานี่เลย
ยังไงลูกยังไงหนูลูก
ตอนนี้มันเรื่องใหญ่ที่สุดเลย
ยังไงลูกพูด
พ่อต้องฟังให้ดี
ฟังอยู่ลูก
ฉันเนี่ยเป็นลูกพ่อเฮ้ยมันเขี้ยว
จ้าจ้าจ้า ยังไงลูก
มันเขี้ยวไอ้เสือกมันพ่อ
ต้องจัดการ
เรื่องนี้ไม่ยอมพ่อต้องไปจัดการมัน
ไม่ยอม จัดการมันจะเวทหมด มึงพูด ยังไง
กำนันครับ
มึงทำอะไรลูกกู
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยสมศักดิ์จะทำร้ายผมผมว่าปกป้องตัวเองเอาไว้ขอรับ
พ่อ
ลูกมึง ไอ้ลูกคุยไกลๆลูก คุยกันห่างๆคุยกันห่างๆคุยกันห่าง
อะไรเนี่ยพ่อ ไหวไหมเนี่ย
ๆไหวลูกไหว ค่อยๆเล่าลูกใจเย็นเล่าไกลๆก็ได้ลูก
ฉันไม่ยอมหรอกเรื่องนี้
ไม่เป็นไรลูกคุยไกลๆลูกไกลๆเล่าลูกเล่า
จัดการมันดิ
ยังไงทำไรลูกมา เดี๋ยวพ่อจัดการให้ นี่บ้านกู
เข้าใจครับ
พวกมึงอาศัยบ้านกูอยู่
มึงฟังไว้เลยนะไอ้เติ้ลด้วยมึงกับกูเลิกเป็นเพื่อนกันวันนี้
อ้าวมึงพูดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เอาทำไมจะพูดไม่ได้
ก็มึงมาตีกับพ่อกู
แดกเหล้าขวดเดียวกูแท้แม่งหาเรื่องกูแม่งเดี๋ยวถีบหน้าแม่งเลย
ก็ใช่อะดิ อ๋อมึงเก่งเหรอมึงเก่งกูกลัวเหรอกูถีบกลับมาดิ
ทำไมอ่ะ กูไม่กลัวมึงหรอกกูจะถีบหน้ามึงก็ได้
มึงไม่กลัวกูลงมาเดี๋ยวกูถีบสวนนี่มาเลยกูเตะหน้าท่าให้แม่มา
มึงก็มาดิ โถ่ไอ้แม่งเลย
ว้ายสัตว์
มันไม่เห็นเลยไม่เห็นลูกกันเหรอ
แล้วถ้าหน้ากูโดนส้นตีนขึ้นมาเขาก็ด่ากูให้หน้าส้นตีนอีก
แม่งเอ้ย
แต่ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก เฮ้ยจะใครจับ
มันเชี่ยวไว้
มึงยืนทำอะไรจับขาลูกกูซิ
โอ้ย
จับไว้
แล้วกำนันจะเอายังไงกันว่ามา
ท่านกำนัน
จับขาไว้
กาหลง
เก่งจริงมึงลงมาเก่งจริงมึงลงมา
สาเหตุเกิดที่เอง
มึงทำอะไรกูได้ไหมนะมึงทำอะไรกูได้ไหม
เดี๋ยวกูถามหนูลูก ทางนี้ลูกคนนี้ดีกว่าคนนี้น่ารักตะมูตามีเกิดอะไรขึ้นลูก
พ่อ
มีอะไรลูกยัง
พ่อ
จ๋าลูกโอ้ลูกสาวของพ่อ
ทำไมอ่ะทำไมพ่อต้องให้ กาหลงอ่ะมาอยู่ที่บ้านเราแล้วพ่อจะเอาทำเมียใช่ไหม
พ่อน่ะเหรอเจ้าทำเมีย
ก็ใช่นะสิแล้วพ่อรู้ไหมว่าฉันน่ะอายชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พอนู่นลุงเสือกนู่นเสือกสมชื่อเลยไล่ตีมันเนี่ยชาวบ้านหัวเราะหมดแล้ว
โอ้ยเสือกตีหนูด้วย
ใช่
เฮ้ยไอ้ท่านขวัญ
ท่านกำนันฟังฉันก่อนจ้ะ คือว่าคุณหนูนะเข้าใจผิด อีแมวนะมันไปใส่ความตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่จริง
กำนันก็รู้ที่ฉันมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อจะทำงานใช้หนี้เติ้ล ฝากบอกคุณหนูหน่อยได้ไหม
ว่า
ทรงผมเฮี้ยๆอย่างนี้กูไม่เอาหรอก
อุ้ย เดี๋ยวก็เข่าแม่ง
เขาเรียกว่าทรงผมอาเซีย
โทษจ้า
บางทีคำมันอาจจะตกเหนื่อยใช่ไหมเลยลิเกเหนื่อยมาไม่ได้ตั้งใจจะด่าคำมันตกไป
ขอโทษ จ้าจ้าขอโทษจ้า จ้า จะขอโทษจ้า
อ่ะพูดต่อได้
กำนันเจ้าขา คุณหนูน่ะ จะไล่กาหลงออกไป กาหลงก็เลยพูดว่าสภาพอับปีแบบนี้กาหลงไม่เอาหรอกเจ้าค่ะ
คำมันตกไงสภาพดีๆแบบนี้พูดแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมพูดแล้วมันเหนื่อย ค่อยๆพูดไม่ต้องรีบอ่ะพูดไป
กำนันเจ้าขา กำนันเชื่อไหมความในใจของกาหลงเลยนะเจ้าค่ะมันอัดอั้นตันใจ
จะพูดเลย
ถ้าหากว่ากาหลงเอากำนันทำผัว กาหลงเอาหมาเสียงดีกว่า
โอ้ยอีเหี้ย
กาหลง
อันนี้ด่ากูแล้ว
ไม่อันนี้คำตกใช่ไหม
ไม่ตกเจอตั้งใจ
ตั้งใจมันตั้งใจ
เฮ้ยพ่อ
แล้วแต่จ๋าลูกจ๋า
มานี่ดิ
จะไปถ้าลูกไปค่อยๆขึ้น
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
จ๋าลูกชาย
มันเรื่องใหญ่นะพ่อ
ใช่ต้องจับขาไปก่อน
แกไปประนีประนอมกับมันอยู่นั่น
ไม่บันไดบานอม
ไปยืนหน้าส้นตีนนี่มันด่าอยู่ได้
เอาแต่ใช่ลูก
ต้องจัดการมัน
จะจัดการให้ลูกจะ
ปัดจะ
ได้ดีลูกไปเดี๋ยวนี้ลูกไปเดี๋ยวนี้
ไม่
ไม่รู้ว่าลูกหรือพ่อกูเนี่ย เวรกรรมแท้ๆมึงก็มายึดขาให้ดี จับให้ดี
มึง
เดี๋ยวหลุดมาทีกูอีก
มึงทำอะไรกูได้ไหมล่ะมึงทำอะไรกูได้เปล่า
ทำไม อ่ะมึงท้ากูเหรอกูท้ามึงได้ไหมแหมไอ้นี่ก็จับแหม
กูท้าเก่งจริงลงมา มึงมาได้มาเลยมึงมานี่เก่งจริงลงมา
มาดิ
เก่งจริงมา เอาไหมมึงเอาไหม
โอ้ย
เงาไหม
ไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
เคลี้ยงเป็นลูกตุ้มเลย
ฮะ มึงกับกูเลิกเป็นเพื่อนกันเลย
โมโหนี่หว่า
กำนันเอางี้ดีกว่าในเมื่อพวกฉันมันไม่มีความดีในสายตากำนันไม่เป็นไร ถ้าเกิดกำนันจะเอาไงว่ามาเลยจะให้ฉันถูกกำนันฆ่าตายหรือว่าจะให้ฉันไปเลียตูดหมาฉันก็ทำอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาละ เพื่อความสบายใจของทุกคนในบ้าน วันนี้ ให้มึงอยู่คงอยู่ต่อไม่ได้ ฉะนั้นเรือนหลังนี้มึงจะต้องมาอยู่ที่นี่หนี้สินที่ติดค้างกันไว้ ก็ให้สิ้นชาติขาดกันกูไม่เอาหนี้มึงอีกจากนี้ออกจากบ้านกูไป
จริงเหรอเจ้าค่ะ
จริงเหรอกำนัน
เออ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ก็แค่เนี้ย
แต่เดี๋ยวก่อน
จ๋า
ทำไมล่ะ
ก่อนจะไปเนี่ย จะร่ำรากันอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ลูกสาวกูยังเล็กเดี๋ยวนี้โตขึ้นมา ความผูกพันมันก็ต้องมีขอให้กูได้ประพรมน้ำมนต์อวยชัยให้พรก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆจากกำนันแล้วกัน
เจ้าค่ะ
ไอ้หนูลูก
ว่าไงพ่อ แม่งใช้แต่กู ลูกน้องมีไว้ทำไมวะ
ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูก
รถดิ
วันนี้ดีที่ลูกสาวไม่อารมณ์เสียดีมากลูก
ไม่เสีย
เอ้า
ดีมาก น้ำอันนี้คือน้ำพระพุทธมนต์ ก็ขออำนวยอวยชัยให้จากนี้ออกจากบ้านไปแล้วก็ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วกันเอ้าโชคดี
น้ำนี้ไม่ใช่น้ำมนต์ครับแต่เป็นน้ำกรด นี่คือความโหดร้ายของกำนันสด
บ้า
ได้สาดน้ำกรดใส่หน้ากาหลง
โหไอ้กำนัน นี่มึงเอาอะไรสัตว์
ตาบอดลูกตาบอด
สมหน้ามึง
มึงคิดว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์เหรอ นี่น้ำกรด
บ้าไปแล้วไงกำนัน